อืม
เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Koon Petch CastgaminG กับ Terraria Expert 1.3 นั่นเอง
โอ้
อันนี้ใครวะเนี่ย
คุณโต
ว้าว อันนี้คือ TB Gaming ฮะ จะมาร่วมชะตากรรมกับเราวันนี้ในการฆ่าบอสกัน เอาครับแล้วตอนนี้เราก็จัดการบอสผึ้งเสร็จแล้ว จัดการทั้งหมด 12 ตัวกันเลยทีเดียว เรามาเปิดกันดีกว่า ปึ๊บหนึ่งได้ธนูผึ้งธนูที่ผมต้องการ
โอ้ยสุดยอดไปเลย
ว้าวแล้วก็แน่นอน 100%ที่จะได้ไอเทม Expert ไอเทมนี้นะฮะ จะมีความสามารถในการเวลาเราใช้ไอเทมผึ้งเนี่ย
พึ่งไว้ตี
เราใส่ยัง ใส่แล้ว มันจะมีโอกาสที่จะสุ่มบอส
ตัวใหญ่
เอ้ย จะสุ่มผึ้งตัวใหญ่
ไม่เชื่อคุณลองใช้ธนูพึ่งดู มันต้องเป็นธนูไม้ครับ
นี่ ฮึบนี่ไม่มีไม่มี
นี่ไงมี
นี่มีเห็นไหมโอ้โหแล้วมันจะทำให้ damage ของ
พึ่ง
ผึ้ง
มากกว่าเดิม
แรงขึ้นโอเคเปิดต่อ ถุงที่2ปึ๊บ
ถุงแรกไม่เป็นไรถุงต่อไป
โอเค ได้อันนี้มาสายเวทเนาะ ยิงแล้วก็จะเป็นผึ้งนี้อันนี้ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็อันต่อไปก็คือสาย melee จะสุ่ม อันนี้มันได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้ต้องหา monster เกิบกูบ่มี เปลี่ยนเป็นเกิบ
นี่ไง monster เนี่ยชื่อโทนี่เนี่ย
นี่
โอ้โหมันคุยเรื่องผึ้งอยู่
เดี๋ยวเราเปิดให้หมดกันดีกว่าเอาให้ครบทุกสายปึ๊บ ปึ๊บ
ครบแล้วมั้ง
ปึ๊บปึ๊บแพลตินัมว่ะ อึ๊บเดี๋ยวโชว์ไปก่อนอันนี้อ้าวได้ที่ขี่ผึ้งมาจังหวะนี้ใส่เลย
แต่สลาม
สัตว์เลี้ยงผึ้งก็คือ นี่จะสามารถทำให้เราบินได้
แม่งแทนปีกได้โอ้โห
โคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ
ตอนนี้กูบินได้แล้วอะไม่ต้องกลัว
โอเคแล้วคิวก็เอาสลามไป โอเคนะหลังจากที่เราเปิดมาทั้งหมด12ถุงแล้วก็ได้ของที่ซ้ำกันแล้วเราก็ขายเรียบร้อยแล้วเราจะมารีวิวไอเทมกันเลยไอเทมชิ้นแรกก็คือปืนผึ้งที่ใช้ mana ในการยิง
ถามว่ามันใช้เยอะไหมอ่ะก็ไม่
เดี๋ยวขอไปซื้อ mana เพิ่มก่อนทุกคนจะได้เห็นผลทันตา ปึ๊บซื้อ mana ปึ๊บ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  โอ้ยแหลกแล้วก็จะยิง
ต่อไปนี้เราจะไปฆ่าตัวอะไร
ปึ้ม ทำ damage แรงอยู่นะ ถือว่าใช้ได้แล้วผึ้งตัวใหญ่เนี่ยจะ damage 10เลยผึ้งตัวเล็กก็ประมาณ 5-6 โอเคของชิ้นที่2ก็คือธนูผึ้งนี่ไฮไลท์เลยสิ่งที่ผมต้องการนี่ยิงโอ้โหโคตรเฟี้ยว ยิงแล้วจะสุ่มผึ้งตัวใหญ่มาแต่ถ้าไอเทมผึ้งพวกนี้นะฮะเวลายิงในน้ำก็จะ ไม่ได้ผล
อันนี้ขี้ไปเลย
แล้วไอเทมชิ้นที่3ก็คือดาบผึ้งเวลาฟันโดน monster เนี่ยจะ summon ผึ้งออกมา ซึ่ง หา monster แป๊บหนึ่ง มีไหมเนี่ยแถวนี้ ไม่น่ามี โอเคกลับ มันไม่มี แล้วชิ้นที่4ก็คือนี่ของแต่งเครื่องประดับ นี่เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยผึ้งก็จะออกมาช่วยเราโจมตีนะ ลองตีดูดิ <laughs> ไม่เกี่ยว มันไม่ได้มันไม่มี monster ให้ทดสอบทำไง
งั้นเปิด PVP เล่นแม่งเลย
เดี๋ยว
ข้าจะเปิด PVP ก่อนอื่นท่านไม่ได้อยู่สีแดง
ไม่มี
ลามไป
โอเคเอาเป็นว่าเวลาไอเทมนี้เนี่ยมี monster โจมตีเราจะสุ่มผึ้งออกมาจำนวนเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ชิ้นที่5เนี่ยก็คือระเบิดผึ้งเวลาปาไปจะ ระเบิดผึ้งออกมา
ได้มาแค่106 อัน
สำหรับ part ต่อไปเนี่ยผมจะไปฆ่าบอส biome แล้วก็บอสหัวกะโหลกเพื่อที่จะ เพิ่มความง่าย
ในการ
ให้กับชีวิต สำหรับวันนี้เจอกันจ้าบ๊ายบาย
ชีวิตเธอโดนเปลี่ยนเลย